สวัสดี Fc แม่พงศ์ครับ สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจพี่น้อง สวัสดีวันอังคารครับ วันนี้วันอังคารที่ หนึ่ง <laughs> หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์ครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้วันหวยออกนะครับ ขอท่านโชคดี มีชัยมันหมานนะครับ คิดเลขอะไรไว้ก็ ขอให้สมหวังนะครับ ส่วนใคร ที่ไม่ถือก็ ว่ากันใหม่งวดหน้า <laughs> โอเคทุกคนพามาหาผึ้งมิ้มครับเมื่อวาน วันจันทร์สามสิบเอ็ด ผมไม่ได้มาหามาทำคลิปเพราะผมลูกสาว ไม่ยอมนอนเลยทุกคน โอ้โดยไม่ได้ออกมาทำคลิปครับ แม่วันนี้นอนปุ๊บรีบมาเลยครับ วันนี้พามาดูมิ้มเก่าครับ แล้วก็ จะมาหาจะมาตีเอ้ยมันจะมาตีมิ้มมือสองนะครับ แล้วก็ มาดูว่าน้ำหวานถึงไหนแล้ว แล้วก็ มาตีมิ้มใหม่นะครับ มาดูรังใหม่ว่า จะเจอมั้งไหมนะครับผม ว่าจะหาเจอมั้งหรือเปล่า มาในเสื้อสีชมพูครับ รีบมาเกินทุกคน หยิบเสื้อเมียมาใส่ รู้ตัวอีกทีอ้าว เสื้อเมียนี่หว่า <laughs> รีบเกินครับ ลูกสาวหลับก็รีบเลยครับ ทำงานเสร็จอะไรเสร็จล้างขวดนมเสร็จก็มาเลย เอ้ยช่วย ก้มดูต้นสาบเสือครับ เจอครับ อาจจะหมาน อาจจะอยู่สักรังหนึ่ง มาไม่เคยเจอเลยโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเจอไหมเราเจอแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูครับ เดี๋ยวไปดูพุ่มนี้ครับ พุ่มนี้กับพุ่มนี้ สองพุ่มนี้จะมีสักรังไหม ตืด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  จะมีไหม โอ้โห ไม่มีเลยครับ ไปดูอันนี้ต่อ เราจะเตลิดไปดูฝั่งนู้นด้วยครับ เดินยาวเลยพี่น้องไกลเลย เราค่อยวกกลับมาทีหลัง ว่าจะเจอไหมมีมือสอง ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่รู้ซะก่อน มีไหม ไม่มี โอ้โหพุ่มข่อยครับ พุ่มข่อยมิมยังไม่จับเลย โอ้โห โอ้ยมีทุกคน เอา เจอรังหนึ่งครับ โอ้โหน้ำมาเลอะเลยทุกคน นี่ฮะ โอ้โหหากันสดๆให้ดูอีกแล้วครับ อ่าไม่เหี่ยวแล้วทุน โอ้โหไม่ได้เตรียมแต่อย่างใดโอ้โหหัวน้ำครับพี่น้อง โอ้โหน้ำใหญ่มาก โอเคขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับ โอเคครับ อ่ะโอเคทุกคนได้มาแล้วครับ วับ นี่ โอ้โหรังนี้ค่อนข้างจะดุดุมากๆเลยครับ ไปถึงนิดเดียว ทิ้งตัวมาแล้วครับ ดุมาก <laughs> เกิดโดนต่อย ดีที่ควันไปนี่ก่อนครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ อันตรายจริงครับมิ้มแถวนี้ โอ้โหหัวน้ำไม่เต็มนะฮะ ทำท่าจะฟอด้วยทุกคนแต่ดีว่าข้างบนยังมีหัวน้ำอยู่ครับดีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไป ถือว่าโอเค รังแรกมาแล้วครับไปดูว่าจะเจออีกไหม <laughs> เกิดโดนมิ้มต่อยตาแล้วครับ อยู่ใกล้แค่นิดเดียวเองทุกคน โอ้โหนี่ครับ โอ้โหจะล้มจะล้ม เห็นไหมไม่เห็นเนาะอยู่เนี่ยอันนี้คือ รังเก่าที่ผมตีไว้ครับผมก็โม่เหน็บไว้ตรงนี้ให้เขาฟักตัว ฟักทิ้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีมิ้มหอยโข่งอยู่ข้างบน อันนี้เห็นตั้งแต่ครั้งที่แล้วครับแต่ว่าผมไม่ตี มันเล็กไปครับไม่คุ้มไม่คุ้มปีนครับ ก็มาเห็นรังนี้รังหนึ่งสงสัยนี่รังมาใหม่ที่ผมเคยตีไปแล้วครับย้ายมาใหม่แต่ให้ดูครับ ดูครับ ใกล้แค่นี้ทุกคน ผมก็เอามือแหวกเข้าไป เอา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 บินออกมาแล้วทุกคน อู้ดุจังวะฮะ เฮ้ยมีบ้านผมเนี่ยมันดุมากเลย อีรังตะกี้นี่ก็ย้อยครับ รังนี้ก็นี่เดี๋ยวกันเลยทุกคนรีบครับ ไปมีเวลาน้อยฮะ โอเคเดี๋ยวมาทางนี้ครับ เรามาเหนือลมนะฮะ ไปใต้ลมเนี่ยก็เรียบร้อยอีก นี่ครับ เอาไม่โฟกัสอีก เออเอา ตามนั้นเลยท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้เพิ่งมาสร้างรังครับ รังเพิ่งมาอยู่ ดูมีน้ำหวานไหม โอ้ สักครู่นะฮะ น้ำหวานมาอย่าง เอาส่วนที่ไม่มีไฟครับ เคลียร์ดูครับ อุ้ย สะเก็ดไฟหล่นโอ้น้ำหวานมาแล้วเอ้ย โอ้น้ำหวานมาแล้วครับ มาอย่างวะเดี๋ยวต้องเขย่าดูครับผม อ่ะเดี๋ยวต้องเขย่าดูฮะ ลงควันแล้วเขย่าได้เลยนะครับ โอ้โหรังแก่แล้วทุกคน ไม่ใช่รังใหม่ครับ มีนางพญากำลังฟักด้วยทุกคน โอ้ยมีโอกาสได้เห็นนางพญากำลังฟักครับ นี่ฮะ ในรูครับ โอเครังนี้ผมจะไม่ยุ่งครับ โอเครังนี้ผมจะไม่ยุ่งนะเห็นไหมนางพญานะกำลังฟัก นี่ครับตุ่มๆข้างล่าง โอ้โห สุดยอด เป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่เห็นนางพญาฟักครับไป ตรงนี้ปล่อยครับ โอเค โอเคครับเพิ่งมาถึงครับ เดี๋ยวไปดูว่ามิ้มยังอยู่ไหม ผมวางไว้ตรงนู้นครับ รังหนึ่งนะครับตีไว้แล้วก็แขวนไว้ครับ มีรอยแหวกด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะยังอยู่หรือเปล่าครับ อาจจะร่วงหรือไม่ก็อาจจะมีคนตีไปแล้วครับ อ่าอยู่อยู่ ชิบหายแล้วไม่อยู่ครับทุกคน อ้าวมีคนเอาไปแล้วครับ สภาพรังเก่า โอ้ไม่อยู่ครับทุกคน มีคนเอาไปครับ มีคนมาตีซ้ำครับ เพราะว่ารังเก่าที่ร่วงไม่มีครับ ถ้ามันร่วง ต้องเห็นครับต้องเห็นคอนแล้วก็รังเก่าครับ อันนี้ไม่เห็นเลย โอ้โดนเขาเอาไปแล้วทุกคน ดูแถวนี้มีไหม ทำรังใหม่มีไหม กอไผ่ก็ไม่มีครับ โอ้โหรังเบลอเลยทุกคน เสียดายครับอุตส่าห์แขวนไว้ครับ ว่าเขาเห็นแหละ อยู่ไหม ยังไม่อยู่ครับทุกคน โอ้ย้ายไปแล้วครับ ทิ้งรังครับ รังมันตกเนาะ คราวก่อนยังไม่ทิ้ง นี่ครับ ทิ้งไปแล้วทุกคน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งเลยอีกรังหนึ่งรังเก่าเหลือรังหนึ่งครับ ไม่รู้ไปทำรังอยู่ตรงไหน ไม่มีเวลาไปแหวกหาด้วยครับทุกคน โอ้โหคอนพวกนี้ ผึ้งหลวงไม่มาจับเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยผมเห็น โอ้เพิ่งสร้างใหม่ครับ นี่ครับ โอ้ตายเลยไปดูไปดี อีกสองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์ครับอีกสองอาทิตย์โอ้โหลังเบลอ นายไปอยู่ไหนเนาะผึ้งหลวง เราหานายไม่เจอเลย โอ้จะไถ จะปลูก จะลง พืชพันธุ์การเกษตรแล้วเนี่ยไถแล้วเนี่ย โอ้ย นี่ครับ มาดูตรงนี้ฮะ ยังอยู่ไหม ไม่มีรอยแหวกไหมทุกคน คิดว่ายังอยู่ ไอ้เชี่ยจะบอดจะบอดจะบอดหาย เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห โดนหลอยไปอีกแล้วครับ ไม่อยู่ครับพี่น้องโอ้โหผมสาด อือหือ พี่น้องเอ้ยโดนไปอีกแล้วครับ โอ้โหแต่ดังนั้นผมว่ามันเห็นแน่นอนเลยเดี๋ยวมันก็มาเอาครับ มันอยู่ที่ว่าผมจะไวผมกับมันจะไวจะไวกว่ากัน โอ้ โอ้หัวน้ำหวานแตกครับพี่น้อง เอา เซ็งนะ <laughs> ไม่ได้ใส่ถุงครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ โดนจัดไปอีกแล้ว หายอีกแล้วครับ โอ้เซ็งเลยฮะ ยับจะดับยับคลัง เดี๋ยวไอ้รังนี้ รังนี้ผมกินดีกว่าครับ เดี๋ยวนิดนึง อือหือ อ่า ไม่เคยเบื่อครับน้ำผึ้ง ชื่นใจทุกครั้งที่กินครับ อือหือ รังนี้ถ้าหายอีก แปลว่า Fc ผมแน่นอน ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตอนนั้นยังอยู่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับ นี่ครับ น่าจะเป็นภาวะอาหารหรือเปล่าครับ เลยไม่อยู่ ไม่มีอาหาร โอเคครับพี่น้อง แย่เลย <laughs> โดน โดนเฮฟไปสองสามรังครับ มีแต่รังบักใหญ่เลยทั้งนั้นเลย โอ้โหเสียดายครับหัวน้ำหวานกำลังเต็มนะครับ เอ่อน้ำมิ้มครั้งที่สองถ้าเราตีเนี่ยหัวน้ำที่ใหญ่กว่าอย่างนี้ครับ ใหญ่กว่ารังเดิมใหญ่กว่าครั้งแรกที่เขาทำนะครับ แต่ว่า ครั้งนี้ ไม่ทัน โดนแฮปไปก่อนครับ ทางเซ็งเลยทุกคนโอ้โห เนี่ยเลย อ่ะไม่ว่ากันต่างคนต่างหากินครับเขาก็หากินเราก็หากินแต่ว่าเสียดายเท่านั้นเองครับ เสียดาย โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะ โอ้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ